สวัสดีครับ ผมนายฉลองชัย บรรจโรจน์ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดแปดหนึ่ง สี่สี่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สาม ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม Adobe Reader XI นะครับ ซึ่งโปรแกรม Adobe Reader XI เป็นโปรแกรมที่ใช้เปิดอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อันดับแรกในการติดตั้งนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ไฟล์โฟลเดอร์หรือไดรฟ์ที่ผมเก็บไฟล์โปรแกรมไว้นะครับ อันดับแรกในการติดตั้งนะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิกเข้าที่ไฟล์โปรแกรมนะครับ หลังจากที่คลิกที่ไฟล์โปรแกรมแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้า User Account Control นะครับ ในหน้านี้ก็ให้กดที่ Yes ไปเลยนะครับ จากนั้นก็รอให้โปรแกรม Setup จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหน้านี้ก็จะให้ขึ้นมาอัปเดตการติดตั้งนะครับ ผมก็จะคลิกที่อัปเดตไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้โปรแกรม Adobe Reader XI ทำการติดตั้งโดยอัตโนมัตินะครับ การติดตั้ง Adobe Reader XI ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะกด Finish ออกไปเลยครับ แล้วก็มาดูนะครับ โปรแกรมที่ผมติดตั้ง จะสามารถใช้งานได้หรือเปล่าครับ แรกก็เข้าที่ Adobe XI นะครับ เราจะมาทำการ Open ดูนะครับ ว่าไฟล์ที่เราติดตั้ง จะสามารถเปิดอ่าน พี ดี เอฟ ได้ไหม ครับก็เป็นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการติดตั้ง Adobe Reader นะครับ โปรแกรมสามารถเปิดอ่านได้ตามปกติครับ